ไหนเข้ามากันยังวะเนี่ย
เอ้ากูก็เลือกเล่นแล้วนี่หว่าที่จริงอะ
เออแล้วอยู่ไหนเออเอ้ยเชี่ยกูตายตัวแรกเลย โอ้ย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 แหลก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 อู้ โอ้ย ไปแล้ว เดโมเดโมแพนเดโมเดโมแพน สัตว์แหลกอือ
แล้วมอแพนรู้ไหมมาจากไหน
มาจากไหน
มันมาจากไอ้หนึ่งดีไฟ พวกเหล็กพวกขายเหล็กพวกของพวกไอ้พวกบ้าขายของอะเอาง่ายๆตอนโดน skill มันมันจะมีหน้า trade เด้งขึ้นมาเรื่อยๆอะ จะมาถอน ถอน
อะไรอะวิ่งไล่อะวิ่งไล่อะ
เห็นไหมเห็นปะ โดนหน้า trade เรื่อยๆใช่ไหม
วิ่งไล่เหรอ เออ เดโมเดโมแพนเดโมเดโมเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
ไทยแลนด์มาแล้วอ่ะ
ไหนไทยแลนด์
ตรงไปตรงไปตรงไปตรงตรงตรงขวาขวา
ขวาขวา
ตรงไป
ขวาขวา
ตรงไปเมื่อกี้แหละ
มึงอยู่ไหนวะ
ตรงมากัดกัดตรงข้ามเลยหันหลังแล้วก็ข้ามไม้อ่ะมันอยู่หลังต้นไม้อ่ะ
ไหนวะ
หลัง มันมีทางตรงข้ามเข้าใจคำว่าตรงข้ามไหม
กูไม่เข้าใจ
หลังกล่องก็มี
ข้างๆอ่ะเดินข้ามไม้ไปดิ
ข้ามไม้ไป
ข้ามไม้ไป
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
หลังไม้ กลับไปที่เดิมที่มันยิงมึงอ่ะมันกำลังเดินตรงไปหลังหินแล้ว ตรงไปหลังหินเลยตรงไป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 มันกำลังเดินไปอยู่ นั่นแหละนั่นแหละตรงไปเลยตรงไปเลย
โอ้ เละ
Two minutes left in the mission.
นี่มันไม่ใช่
Two minutes left in the mission.
โหมดสกอตแซตอนเฮลแล้วนี่มันโหมดสกอตชาโก้แล้ว
ไหนอีกตัวนึงอยู่ไหน
นั่นนะนั่นนะ
เออนั่นแหละ
ไหนวะ
นั่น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 
อ๋อเห็นปืนแล้วกูเห็น
หลังกล่องนั่นน่ะ
นั่น
เห็นปืนแล้วมึงมึงอึดมึงอึดอ่ะโหแม่ง
เละ เละ
อัพ <laughs> มึงซื้อฮาร์ดหน่อยไอ้สัส
ทำไมมันอืดจัง
จี
เดโมแพน
เดโมเดโมแพนเดโมแพน
เดโมเดโมแพน
เดโมแพน
<laughs>
เดโมเดโมแพนเด
ไมพูซาซาจะออกมาเป็นตัวอะไรกัน
เฮ้ยบอกวันไปไหนวะบอกวันมาหากูหน่อยกู กูขี้อายกูแอบตรงนี้แหละ
เดโมแพนอีกแล้วเหรอ
ใช่เหรอ
เหมือนเห็นเป็นหมวกสมบัติ แล้วก็ถือถ้าตีถือเนี่ยถือกระทะ
ไหนวะ
อยู่บนถ้ำเมื่อกี้ผมเห็นอยู่
ไหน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  เฮ้ย เฮ้ยโอ้ใช่ด้วยกูแอบแล้ว
If you really your mind เออได้
พอพอ เย้ยวิ่งไปนู่นแล้ว
จริงด้วยแม่งเอากระทะมา
แอบแล้วแอบแอบ
If you really change your mind
จะแอบอยู่ตรงนี้นะครับ
เลิกตีสัก
ทำไมพี่ชนมันเงียบไปวะ
Change your mind แต่ได้
เดี๋ยวพี่ออกไปซื้อของแป๊บนึงนะ
อ่า
I used to be
Fire! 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 Fire!
พร้อมเสียบกระสุนปืนทะลุตัวจะเออเออ
เฮ้ยมึงอย่าแคปป้อมดิ
ทำไมเจอ ทำไมเจอแต่ spy วะ
ลูกตุ๊ดไอ้ลูกตุ๊ดไอ้ลูกตุ๊ดไอ้ลูกตุ๊ด ไอ้สัส
เจอละ
โคตรลูกตุ๊ดอะแคปป้อม
เอ้ยเย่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  ล่วงไปแล้วลงไปสังเกตผลกัน แม่งขึ้นมาแล้ว
ไอ้เหี้ยลูกตุ๊ด
อ้าวชนะด้วยเหรอ อ๋อแพ้ ทำไมแพ้หมดเวลา
แม่งแคปป้อม